สอง แม่ดวงดาวจารุจินดาเอาเบอร์โทรออกมาได้ปั๊บ อีพึ่งคุย ฮัลโหล ใช่คุณแม่ดวงดาวจารุจินดาหรือเปล่าคะ อ่าพอดี พี่สุภกิจจารุจินดาอยู่หรือเปล่าคะ อยู่ไหมอยู่อาจารย์อ่า ตอนนี้เขาทำอะไรครับ ก็ทำงานปกติงานบ้านนะอ่า พอดี หนูทำงานอยู่เคเบิลทีวี ยูทีวี หนูอยากจะเอาเคเบิลทีวียูทีวีนี่ เข้าไปสังกัดของแม่ดวงดาวจารุจินดาได้ไหมคะ ว่าไปพึ่ง เดี๋ยวรอรอรอดูก่อนนะแป๊บนึงรอหนังสือตอบรับก่อนใช่ไหมเออนั่นแหละ เข้าใจไหมล่ะ บอกที่บอกว่ามีคนแนะนำมา บอกกันนะบอกว่าพี่อดิศักดิ์ ธานีเนียมเป็นเพื่อนกับพี่สุภกิจจารุจินดาและพี่สอง สองจับโทรศัพท์มาอ่านว่า พี่พึ่งเลยบอกว่าเราออกไปเห็นงานแล้วเออนั่นแหละ